สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดินกันต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ในดินประกอบด้วย หินที่แตกเป็นก้อนเล็กๆ จนกลายเป็นกรวดทรายและฝุ่นผง นอกจากนั้นยังมีซากพืชซากสัตว์ เช่นกระดูก ขนนกเปลือกหอยซากพืช แมลงรากลำต้นและเรื่อยๆไปปะปนอยู่ค่ะ อืม อันนี้นะคะคุณครูถามหน่อยค่ะ ว่ากรวดหิน มันใช่หินไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วใบไม้มันใช่ซากพืชซากสัตว์ไหมคะ
เศษใบไม้ซากซากของพืชค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ขนนกล่ะคะ
ก็ขนของสัตว์ก็ซากสัตว์ไงคะ
ใช่ค่ะ แล้วรากล่ะคะ
ก็ของพืชไงคะ
เก่งมากเลยค่ะนักเรียน คุณครูจะถามอีกหนึ่งอย่างนะคะ เปลือกหอย
เปลือกหอย ก็ของสัตว์ไงคะ แต่ไม่ใช่ซากสัตว์อะ สรุปมันใช่ไหมคะ ไม่รู้ค่ะ
มันคือซากพืชซากสัตว์
อ๋อค่ะ
สรุปคือซากสัตว์นะคะ
ค่ะ
ส่วนประกอบของดิน ส่วนประกอบของดินเกิดจากการผุพังของชิ้นเล็กๆ และซากพืชซากสัตว์เน่าเปื่อยผุพัง ทับถมกันเป็นเวลานาน ส่วนประกอบของดินจึง ประกอบไปด้วยการสลายตัวผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆ รวมทั้งซากพืชซากสัตว์นอกจากนั้น ใต้พื้นดินยังมีโพรงเล็กๆอยู่มากมาย โพรงเล็กๆเหล่านี้เต็มไปด้วยอากาศซึ่งจะช่วยให้รากของพืชเจริญเติบโต เมื่อฝนตกโพรงเล็กๆเหล่านี้จะเต็มไปด้วยน้ำ และ น้ำก็จะไปผสมกับแร่ธาตุต่างๆในดิน ต่อจากนั้นรากของพืชก็จะดูดเอาน้ำและแร่ธาตุจากดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชต่อไป เอาล่ะค่ะ วันนี้ที่เราจะเรียนอีก สองหน้าสุดท้ายนะคะ แล้วเราจะเลิกกันนะคะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องลักษณะของดินชั้นบนและชั้นล่างกันดีกว่าค่ะ เราสามารถแบ่งชั้นของดินออกเป็นสอง ชั้นคือดินชั้นบนแล้วก็ดินชั้นล่างนะคะ ดินชั้นบนเป็นดินที่อยู่บริเวณผิวดินนะคะ มีลักษณะเป็นสีดำ มีความร่วนซุย และอุดมสมบูรณ์เพราะเป็นชั้นที่มีซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารของพืช ที่เรียกว่าฮิวมัส <coughs> ดินชั้นบนจึงเป็นดินที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของพืชนะคะ ดินชั้นล่าง อยู่ถัดจากดินชั้นบน มีธาตุอาหารน้อย มัก มีสีน้ำตาลอ่อน มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ นี่นะคะดินชั้นบน ส่วนนี้คือดินชั้นล่างนะคะ
อันไหนชั้นไหนสีเข้มกว่ากันคะ
ชั้นบนค่ะ
เพราะชั้นบนมีสารอาหารที่เยอะกว่าที่ชื่อว่า
ฮิวมัสค่ะ
โอเคค่ะ แล้วดินชั้นไหนที่จะมีการการแน่นตัวมากกว่ากันคะ บนหรือล่างมันโดนทับเยอะ
อ๋อ ชั้นล่างค่ะ
ๆ อ๋อเพราะโดนทับเยอะมาเลยแน่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแน่นมาก
แต่ชั้นบนทำไมถึงต้องมีฮิวมัสเยอะ อ๋อ เพราะว่าซากพืชซากสัตว์ตายแล้วมันปกไปอยู่บนผิวบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นระบายสีชั้นไหนสีเข้มคะ
ชั้นบนนะคะ ไม่ใช่ชั้นล่างนะ ชั้นล่างก็ต้องอ่อนกว่า
เป็นสีน้ำตาลอ่อนใช่ไหมคะ ข้างบนสีน้ำตาลเข้มออกดำๆใช่ไหมคะ
ค่ะเอาล่ะค่ะนักเรียน เรามาเรียนหน้าสุดท้ายกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องชนิดของดินนะคะ ชนิดของดินมีสามประเภทนะคะ ดินมีหลายชนิดแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน มีดินทราย ดินเหนียว และก็ดินร่วนนะคะ ดินทราย เนื้อหยาบเป็นดินประกอบด้วย เม็ดหินเล็กๆ สามารถมองเห็นได้ง่าย และรู้สึกหยาบเมื่อนำไปบีบนิ้วมือไม่สามารถปั้นได้ เอาล่ะค่ะ นักเรียนทุกๆคนคิดว่าดินทรายดูดซับน้ำได้ดีไหมคะ หรือผ่านน้ำได้เยอะเลย
ไม่รู้อะค่ะ คุณครูช่วยบอกด้วยสิคะ
ได้ค่ะ ดินทรายมีความคุณสมบัติดูดซับน้ำไม่ค่อยได้ แต่ว่าผ่านน้ำแล้วน้ำหยดติ๋งติ๋งตลอดเวลาเลยค่ะ พอน้ำหมดมันก็หยุดนะคะ มันไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้เยอะค่ะ ได้แค่
ค่ะ
หนึ่งหยดค่ะ
ค่ะ
ส่วนดินเหนียวนะคะ เหนียวละเอียดเป็นที่ประกอบไปด้วยเศษหิน ที่มีขนาดเล็กและละเอียดมากจนไม่สามารถมองเห็นเศษหินได้ด้วยตาเปล่า เมื่อนำมาบี้ด้วยมือจะรู้สึกเหนียวสามารถปั้นเป็นก้อนได้และไม่แตก นักเรียนคิดว่าดินเหนียวนะคะ ดูดซับน้ำได้ไหมกักเก็บน้ำอะค่ะ
ได้ดีกว่าดินทรายค่ะ
ได้ค่ะ ดี ได้ดีกว่าเยอะหรือว่านิดนึงคะ
ไม่รู้ค่ะคุณครู
ได้ดีกว่าเยอะเลยนะคะ มันอ่ะ แทบไม่มีน้ำออกมาเลยค่ะ
อ๋อ มันอุ้มน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันถึงได้เรียกว่าเหนียวใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราเอาประโยชน์ของดินเหนียวไปปั้นอะไรได้บ้างคะ
ไปทำครก
ทำครกเหรอคะ
ไปทำขัน
ทำขานทำแก้วน้ำด้วยได้ไหมคะ
อืมได้
แก้วน้ำเซรามิกใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่วนเรามาดูอันสุดท้ายเลยนะคะ คือดินร่วนค่ะ ดินร่วนมีลักษณะเป็น หยาบเนี่ยนะคะ เป็นดินที่ประกอบไปด้วยดินเหนียว ดินทราย ซากพืชซากสัตว์ สภาพเม็ดดินเกาะกันเป็นก้อนเล็กๆ ร่วนซุยปั้นเป็นก้อนแล้วแตกออกบางส่วน คือปั้นเป็นก้อนได้นะคะ เหมือนดินทรายนะคะ ดินทรายก็ปั้นได้ค่ะ แต่มันจะแตกออกนะคะ แล้วคิดว่าดินร่วนกักเก็บน้ำได้ดีหรือว่าไม่ดีคะ
อืม อืม แบบไหนดีล่ะคะ
มันกักเก็บน้ำได้ปานกลางค่ะ
อืม
แล้วนักเรียนทุกๆคนรู้หรือเปล่าคะว่าดินร่วนเอาไว้ปลูกอะไรคะ
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกพืชใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วดินเหนียวล่ะคะ
ปลูกอะไรดีคะ
ปลูกข้าวไง
อ๋อ ต้นข้าวเหรอคะ อ๋อ เพราะข้าวมันอยู่ในท้องนา ท้องนามันมีน้ำขังใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วดินทรายล่ะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อปลูกอะไรได้ล่ะคะ
กระบองเพชรไงคะ
อ๋อ กระบองเพชรเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ เอาล่ะ
แคคตัสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้เราก็เรียนเรื่องดินนะคะ ไปแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจออาทิตย์หน้านะคะ งั้นเดี๋ยวเราบ๊ายบายก่อนนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่วันใหม่นะคะ